สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราเข้ามาเยี่ยมชมที่ตลาดเทิดไทยครับเรามาชมสับปะรด เป็นของชื่ออะไรนะร้านอะไรนะ ร้านน้องปอน โอเคครับร้านน้องปอนครับที่ตลาดเทิดไทยปากจากปากทางเข้านะครับ100 เมตรนะขวามือเห็นเลยครับร้านสับปะรดใหญ่ๆวันนี้ลงสับปะรดไปหรือยัง
ลงมันทุกครับลงไปแล้วรอบนึง
วันหนึ่งลงนี่ประมาณกี่ตัน4 ตันครับท่านผู้ชมสับปะรดปัตตาเวียนี้มาจากจังหวัด ตราด ตราดนี่ปลูกเยอะเนาะโอเคครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเกรด A ป่ะ อย่างนี้ลูกเท่าไหร่ ลูกละ30 บาทไล่ราคาขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้ติดราคาก็เลยถามพี่นิดนึงอันนี้ก็เป็นเกรดอันนี้เป็นเนื้อฉ่ำหวานทานได้เลย เนื้อกรอบส่วนมากเข้าไปทำประเภทไหน ปอกขายแล้วก็ไปทำแกงคั่วได้โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับสับปะรดปัตตาเวีย ตรงนี้ก็จะเป็นลูกละ25 บาทค่อนข้างจะสุกและงอมหน่อยครับท่านผู้ชมครับ เนื้อหวานจะกรอบครับท่านผู้ชมนะฮะ ต่อลูก25 บาทครับตรงนี้เป็นเกรด A สวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ครับมาตรงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นในส่วนของสับปะรดปัตตาเวียเหมือนกัน อันนี้จะย่อมหน่อยราคาจะลูกละ20 บาทครับท่านผู้ชม เรียงจะสวยเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับหากคนไหนนะครับที่ต้องการซื้อไปขายนะฮะ จะมาติดต่อที่ทางร้านที่เบอร์โทรอะไรครับ เบอร์โทรมีไหมครับพี่
มี
<laughs> จำไม่ได้
098
098ครับ
709
709
2144ครับ ชื่อปอน
2144ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อปอน
ปอน สามารถโทรมาคุยกันได้ นะครับถ้าเรามาซื้อเป็นลักษณะส่งเนี่ยอย่างน้อยต้องยกกี่กิโลขึ้น
ก็20 โล50 โลขึ้น
20 โล50 โลขึ้นเอารถมาขนไปได้เลยอย่างตรงกองนี่เป็นยังไงพี่
อันนี้มันจะเต็มครับเราเอา
ยังคัดแล้วข้างหน้าน่ะ
ครับ
อย่างลูกนั้นลูกเท่าไหร่ขายยังไง
มีลูกละ7 บาท
ลูก7 บาทเดี๋ยวผมจะขอไปทำ present หน่อยได้ไหมสักของลูกพอ
ได้
คือไปถ่ายทำที่บ้านอีก ครับตรงนี้ก็จะเป็นกองนะฮะมันเอาขึ้นไม่ได้ตรงนี้ยังไม่ได้คัด ยังตรงนี้
ข้างบนมันเต็มยังไม่ได้เอาขึ้น
อ๋อยังไม่ได้เอาขึ้น ขายวันหนึ่งนี่ประมาณกี่ตัน
มันก็แล้วแต่ครับ
ตรงนี้เป็นตลาดส่งเลยของพี่ขายส่งและขายผู้บริโภคด้วย
ใช่ ใช่
ถ้าราคาส่งก็อีกราคาหนึ่ง
ใช่
ติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยเข้ามาคุยกันได้ถูกไหมฮะ
ใช่
พี่เดี๋ยวขอปอกสองลูกธรรมดาเนี่ยผมจะไปปอกแล้วทำ present โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับอันนี้ที่สีเป็นแบบนี้เป็นเพราะอะไรพี่
มันสุกครับ
มันสุกโอเคครับขอบคุณมากพี่
ครับ แล้วก็แบบเขียวๆมันดิบ
ครับ
อันนี้พร้อมกินเลยครับ
อันนี้พร้อมกินเลยแล้วอย่างพร้อมแกงอ่ะ
แกงก็แบบเป็นออกสีๆไม่ต้องเหลืองมาก
เดี๋ยว เอาลูกแล้วลูกเล็กนู่นอะไร
ลูกเล็กนี่ก็เบอร์อันเดียวกันครับแต่ว่าเป็นไซส์เล็กเฉย
เอาขอสักลูกที่ไปทำแกงหน่อยพี่
ๆได้
เพราะว่าทำแกงแล้วปอกด้วยผมเนี่ยโอเค อันนี้แกงเนาะโอ้ขอบคุณมากพี่ครับก็ได้
ครับ
อภินันทนาการจากทางน้องปอนนะครับ ช่วยนะฮะทำเราไปเอาสับปะรดต่างๆที่ไป present นะครับท่านผู้ชม นะครับป้ายของน้องอยู่ไหนเนี่ย
ได้ยัง ขาดครับ
ขายมาหลายปีแล้วป้ายหายอ่ะพี่ นี่ครับสับปะรดครับท่านผู้ชม อันนี้เราขออนุญาตเข้ามาถ่ายหลังร้านให้เห็นทั้งหน้าร้านนะครับ วันหนึ่งกี่ตันนะพี่ลง
4 ตันครับ
4 ตันวันนี้มายัง
ยังเลย
ไม่มา
มาวัน
ส่วนมากจะเป็นสับปะรดจากตราดอย่างเดียวที่อื่นไม่มี โควิดรอบ3เป็นยังไงพี่ เฮ้ยอย่าหัวเราะเนี่ยอย่ายิ้มอย่าจะถูกใจ
โอ้ แย่
แย่ ครับถ้าโควิดรอบ3นะผมถามน้องปอนแล้วนะก็มีผลกระทบ
ใช่
เยอะไหม
เยอะเลยนะครับ
เยอะเลยยอดหาย
จากวันละสองวันละ2 วันเที่ยวอันนี้ก็อาทิตย์ละเที่ยว
อ๋อเคยขายได้ รถอย่างสับปะรดเนี่ยเข้ามาอาทิตย์หนึ่ง2 เที่ยว
ใช่
ช่วงไม่มีเรื่องโควิดก็ขายหมด
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าช่วงมีโควิดลดไป1 เที่ยว
ใช่ครับอาทิตย์ละเที่ยว
โอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็นี้ก็เป็นผลกระทบ นะฮะของโควิด -19 นะฮะในช่วง รอบที่3ทางร้านนะน้องปอนก็โดนเหมือนกันครับท่านผู้ชมถือว่าโดนเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะ
เสียมาเนี่ย
<laughs> โอดครวญเลยครับ
70,000แล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
โลนึง ขาดทุน
ขาดทุน 70,000 ในช่วงโควิดที่ผ่านมา
ใช่
โอเคท่านผู้ชมครับในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับทางร้านก็บอกว่ามีปัญหาแน่นอนครับ ชักเนื้อไปแล้วถึง 70,000 โอเคครับท่านผู้ชม ครับต้องกราบขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับนะฮะตลาดเทิดไทยจำหน่ายสับปะรดปัตตาเวียหรือเหลือพี่เจ้าเดียวเนาะ
ใช่มันจะมีเจ้านึงแต่ว่าเขา
ไม่ค่อยมาแล้วอย่างภูแลเนี่ยภูแลก็คนละอย่างกัน โอเคครับนะหากใครสนใจน้องปอนบอกว่าตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ใต้คลิปวิดีโอตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะสนใจเข้ามาเลยครับท่านผู้ชมหรือโทรมาคุยนะฮะว่าราคาส่งเป็นยังไง นะครับหรือจะซื้อไปบริโภคก็ได้ท่านผู้ชมครับนี่ครับสับปะรดปัตตาเวียนะครับท่านผู้ชม ผมจะทิ้งภาพตรงนี้ให้นะครับท่านผู้ชมหากใครชมคลิปนี้แล้วนะฮะ ให้ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เรามาเยี่ยมนะฮะตลาดเทิดไทยใน แผงขายสับปะรดครับท่านผู้ชม นะนี่ครับท่านผู้ชมต้องกราบขอบพระคุณมากครับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปของเรา นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับสับปะรดปัตตาเวีย